ครับวันนี้ ผมได้รับมอบหมายจากพรรค เพื่อไทยนะครับซึ่งในฐานะผมเป็นรองหัวหน้าพรรค ให้ผมมาช่วยดูแลมาช่วยสนับสนุน มาช่วยกัน หาเสียงนะครับ เพื่อที่จะให้พรรคเพื่อไทยนะครับ ได้เป็นพรรคการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งแล้วชนะเลิศแบบถล่มทลาย นะครับ ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าไอ้8 ปีที่ผ่านมานั้นนะครับรัฐบาลของ พลเอกประยุทธ์ได้ทำให้บ้านเมือง ทรุดโทรมเสื่อมโทรม นะครับ ไม่มีจุดยืนที่จะไปยืนในต่างประเทศนะครับ เป็นรัฐบาลที่ทำให้คนไทยจนมากที่สุดนะครับจนกันทั่วประเทศก็ว่าได้นะครับ ดังนั้นพรรคเพื่อไทยก็ รับอาสานะครับที่จะเข้ามาแก้ปัญหาอะไรทั้งปวงที่ รัฐบาลเก่าได้ทำไว้นะครับ ด้วยการ ชูกลยุทธ์ในการเลือกตั้งนะครับเอา 4-5 ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกกลยุทธ์สำคัญของเราก็คือนโยบาย นะครับเป็นจุดขายที่สำคัญยิ่งเพราะ พรรคของเรานั้นตลอด 20 ปีที่ผ่านมานะครับ เป็นพรรคการเมืองที่เราอยู่เคียงข้างประชาชนนะครับ เราจึงรู้ปัญหาและความต้องการของประชาชน เมื่อเป็นเช่นนี้นโยบายออกมา ไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองจึงโดนใจพี่น้องประชาชน นะครับ ทำให้การเลือกตั้ง ใน 20 ปีที่ผ่านมาเราได้รับชัยชนะตลอดนะครับมาตลอด เพราะฉะนั้นมาครั้งนี้นะครับ เราจึงขอเลือกตั้งชนะแบบ ถล่มทลายเช่นเดียวกับการเลือกตั้งเมื่อปี 2548 ซึ่งเราได้ 377 ที่นั่ง นะครับทำไมต้องถล่มทลายเพราะว่าเป็นการเลือกตั้งที่เป็นครั้งสำคัญของประวัติศาสตร์อย่างยิ่ง นะครับที่จะต้องเลือกเพื่อเปลี่ยนแปลงรัฐบาลใหม่ นะครับผมมาอยู่ริมน้ำโขงนี่ผมก็คิดว่ารัฐบาลเผด็จการนั้นน่าจะต้อง ลงแม่น้ำโขงไปนะครับเอาเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลของเรา นะครับนะครับ ครับ ครับประเด็นที่สองที่ผมมั่นใจว่าเรา ต้องชนะอย่างถล่มทลายก็คือเรามีแคนดิเดตนายกนะครับ ซึ่ง อย่างคุณอุ๊งอิ๊งนี่เป็นผู้แทนของคนรุ่นใหม่เก่งทางด้าน อิเล็กทรอนิกส์เก่งทางด้าน ดิจิตอลนะครับแล้วก็ทางด้านนวัตกรรม นะครับก็จะเป็นผู้นำของคนรุ่นใหม่ ที่ดีที่สุดนะครับมาคนที่สอง นะครับท่านเศรษฐา ทวีสินนั้นก็เป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงของประเทศเพราะฉะนั้นเขาก็โด่งดังในทางธุรกิจ ซึ่งเป็นเรื่องที่ความจำเป็นมากของประเทศไทยเนี่ย นะครับต้องเอาคนที่มีความรู้ความสามารถทางด้านเศรษฐกิจเข้ามา ช่วยทำงานให้กับพรรคเพราะว่า8 ปีที่มีแต่เสื่อมถอย8 ปีที่มีแต่ความทรุดโทรม8 ปีที่มีแต่ความยากจนมีแต่หนี้สินเนี่ยนะครับก็จะแก้โดยวิธี สร้างงานให้คนมีงานทำมีอาชีพ เพื่อให้เกิดความร่ำรวยมั่งคั่งให้เหมือนเดิมนะครับจึงมีความจำเป็น อันที่สามที่ผมภูมิใจมากก็คือสสปฏิริษีที่สมัครเนี่ยก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถอีกทั้งหมดอีกด้วย และโดยเฉพาะสสเขต นะครับ อย่างนครพนมของเราเนี่ยนะครับ ก็เป็นคนที่มีความสามารถสูงสุดนะครับ กว่าจะได้รับเลือกรับคัดเลือกเข้ามาเป็นตัวแทนของแต่ละเขตนั้น สู้กัน เลือดออกติ๊บๆเลยนะครับ ดังนั้นก็จำเป็นจะต้องแลนด์สไลด์เลือกครั้งนี้ นะครับ เป็นการเปลี่ยนรัฐบาลนะครับ เอารัฐบาลประยุทธ์ออกไปเอาเพื่อไทยกลับมา เพราะฉะนั้นเราจึง มีความมั่นใจและมุ่งมั่นที่จะให้เลือกตั้งแบบ ชนะแบบถล่มทลายนะครับ เอาประยุทธ์ออกไปนะครับปิดสวิตช์สว เอาเพื่อไทยกลับมานะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนลืมตาอ้าปาก นะครับ แล้วก็อยู่ดี กินดีกันทั้งประเทศนะครับ จึงขอวิงวอนให้พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับโปรดวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ เอาปากกาเข้าไปกาเพื่อเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนะครับ โดยเลือก เพื่อพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคให้ถล่มทลายครับ
สั้นๆนิดนึงนะครับ